ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้อย่าลืมกดทุกอย่าง ยกเว้น Super Thanks กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับผมด้วย เพราะว่าคลิปนี้มันใช้เวลาตัดต่อนานมาก และทุลักทุเลมาก ไหนจะเรื่องแบบไฟล์เจ๊ง พากย์และเสียงไม่เข้า โอเค หลังจากกดแล้วก็ไปดูคลิปได้เลย เอาแล้วก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ ใครที่กำลังดูอยู่กรุณากดไลค์ และกดแชร์ กด Subscribe วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Call of Duty ที่อัดไว้เมื่อหกเดือนที่แล้ว แต่เอ่อเพิ่ง กู้คืนไฟล์กลับมาได้ เพราะว่าเอ่อ ไฟล์หายไปไหนไม่รู้ และที่เพิ่งกู้คืนไฟล์กลับมาได้เพราะว่าโทรศัพท์พัง แล้วเพิ่งจะไปซ่อมมา ซ่อมเมื่อไหร่เลยไม่ได้ซ่อม เอาจริงก็คืออัดไว้แล้วส่งเข้ามาในแอปเขียว แล้วก็เอามาตัดในนี้อีกทีหนึ่ง ดังนั้นตอนนี้ผมก็เลยมานั่งพากย์เอา ไอ ดี เด้งเฉย เฮ้อ ทีนี้ก็รอเกมโหลด ตอนนี้เราไม่รู้ว่าจะไปเล่นทีมเดธแมทหรือว่าอะไรดี เพราะว่า อัดไว้ครั้งล่าสุดก็เมื่อประมาณหก เจ็ดเดือนที่แล้วได้ ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะเจ็ดเดือน แปดเดือนได้มั้ย ถ้าจำไม่ผิดอะนะ เออ ใช่ใช่ใช่รู้สึกแปดเดือน ตอนนี้เรากำลังจับคู่กันนะครับ ถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นทีมเดธแมท เออ ใช่ไหม รู้สึกจะใช่ ทีนี้ก็รอเริ่มเกมมาดูกันว่าเราจะได้ใครเป็นคู่ รอเกมโหลดสักครู่ อาจจะตัดต่อกากนิดนึง เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเริ่มต้นตัดต่อ เป็นคลิปแรกๆเลยที่ผมตัดต่อ ไม่เชื่อดูจากในคลิปเก่าๆผมดิ ผมแทบจะไม่ได้ตัดต่อเลย เพราะว่าปกติผมเป็นคนที่ตัดต่อไม่ค่อยจะเป็น อยู่แล้ว โอ้ยเสียใจมาเลยตอนนี้เล่นเกมอยู่ไม่ได้ แต่หลังจากนี้จะพยายามสตรีมเกมลงบ่อยๆละกัน เพราะทิ้งช่อง YouTube ไปแบบนานมากๆ คือเอาง่ายๆนานตั้งแต่ยุคครีเทเชียสอะสมัยไหนละ แต่จะว่าไปก็ไม่ได้ลงคลิปมาก็เดือนกว่าแล้วนะ เป็นพวกที่ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ติดงาน งานนี่ไม่ใช่งานอะไรนะงานโรงเรียน งานค้าง อาจจะมีเสียงฟูฟูฟูเข้ามานิดนึงนะครับ เสียงพัดลมไม่ได้ปิด โอ้ยไม่ถนัดใช้ sniper วาย ไม่ถนัดใช้ snipe ก็ยังจะใช้เนาะ เออ อันเนี้ย เดี๋ยวตอนเนี้ยเรากำลังจะตุย ผมรู้ได้เพราะผมมาตัดอีกที ผมไม่ได้พากย์ในคลิปเลย ผมไม่ได้พากย์ตอนอัด อันนี้คือกีตาร์ไม่ใช่เบส นั่นไงว่าแล้วก็ตาย อันนี้คือกีตาร์ไม่ใช่เบส แค่ปรับเสียงเป็นเบส เพราะว่าสายหนึ่งขาด อาจจะมีนอกเรื่องไปบ้างนิดนึง เพราะว่าผมเป็นคนชอบคุยแบบออกทะเลไปเรื่อย Double cool ถ้าออกเสียงผิดต้องขอโทษด้วย เดี๋ยวเอ่อ ถ้าออกเสียงถูกเดี๋ยวคลิปติดเหลือง ถึงแม้ว่าคลิปผมจะไม่เคยติดเหลืองเลยก็เถอะ รู้สึกเหมือนว่าเราได้เป็นไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เรา โอ้แต่อย่างน้อยเราก็ได้อยู่อันดับสามอะนะ เฮ้ยไม่ โอ้ยรู้สึกมันจะไม่ค่อยสบาย นี่ตอนนี้เรากำลังจะเล่นทีมเดธแมทอีกรอบนะครับ แต่รอบนี้จะเป็น เออ รอบที่แล้วก็แรนดอมเลยเออ แต่รอบนี้ทำไมรู้สึกว่าการวิธีวิธีการจับคู่มันแปลกออกไปจากรอบที่แล้วมากเลย ผมไม่สามารถโหลดไอ้นี่ในคอมได้เนื่องจากว่ามันกินเมมแบบ คือจะบอกไงดี คือมันแบบเยอะจัดๆเลย อ่ะนี่ตอนนี้เราออกเดินทางกันแล้ว และกำลังจะไปล่าอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็หวังว่าครั้งนี้จะได้เป็น เอ็ม วี พี นะ นี่นี่นี่ triple triple คูเอายัง ยังไม่ triple อีก เมื่อกี้เดินเฉียดมานิดเดียวอะ สงสัยตอนนั้นแยกสีเสื้อไม่ออก จะว่าไปก็ไม่ได้เล่น Call of Duty นานแค่ไหนแล้วเนี่ย อืม ก็นานอยู่นะ ตั้งแต่เครื่องโทรศัพท์พังไป ก็ไม่ได้เลยเพราะว่า โอ้ย ตั้งแต่โทรศัพท์พังไปก็ไม่ได้เล่นเกมนี้อีกเลย เพราะว่าเครื่องนี้เมมมันแบบ คือจะบอกไงดี คือช่วงเนี้ย memory มันใกล้จะเต็มแล้ว ซึ่งเราไม่สามารถโหลดได้ เพราะว่าการจะโหลดเกมนี้ทีนึงมันต้องใช้ memory ประมาณ เก้าสิบแปด จิกได้ วงเล็บว่าในคอมอะนะ ก็เลยเออไม่เอาแล้ว นี่ ได้มาคิวหนึ่ง เอ้ยไม่ดิ ได้มาเคาหนึ่ง พูดคำว่า เค ไอ แอล แอล ไม่ได้เลยติดเหลือง อืมอ้าวเพื่อนเพื่อนไม่จัดการเหรอเออ อุตส่าห์ทิ้งมอบหมายให้เพื่อนจัดการนะ เอ้ยแล้วจุดเกิดมันอยู่ไหน ช่างมันเถอะ ไม่แน่เดินไปเดินมาจะเจอจุดเกิดมันก็ได้ ถ้าอ้าวเฮ้ย เย้ ว้าวว้าวโอ้ยนึกว่าจะได้เป็น เอ็ม วี พี แต่แรกเขาไปเยอะขนาดนั้น อ๋อ มันใช้ เอ่อ เอฟ สิบหก ก็ว่าอยู่ทำไมเราเขาไปเยอะแต่มันไม่เป็นไรเลย เออไม่ใช่ เอาเขาไปตั้งเยอะแต่เรายังไม่ได้เป็น เอ็ม วี พี เออ อาจจะไม่ได้มีการใส่เพลงอะไรนะครับ เพราะว่า ไม่รู้เหมือนกันว่าจะใส่ไปทำไม อ๋อ อ๋อโอเค บ๊ายบายไปละ หมดเวลาละ พอมา